สวัสดีครับ หากคุณเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เพื่อรับข่าวสารข้อมูลของฝ่ายประชาธิปไตยไว้ด้วยนะครับ ความคืบหน้าล่าสุด ไม่กระทบรัฐบาล สมศักดิ์ยืนยันทักษิณนอนโรงพยาบาลไม่กระทบเสถียรภาพของรัฐบาล สมศักดิ์เทพสุทินยืนยันว่าไม่กระทบเพราะกฎหมายและระเบียบราชทัณฑ์มีกรอบข้อปฏิบัติที่ชัดเจน หากข้าราชการทำตามระเบียบทุกอย่างก็จะเดินหน้าไปตามปกติ กรณีของคุณทักษิณชินวัตรที่นอนโรงพยาบาลนอกเรือนจำเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน ที่หลายฝ่ายกังวลว่าจะกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาล เรื่องนี้นายสมศักดิ์ยืนยันว่าไม่กระทบ เพราะทุกอย่างทำตามระเบียบถูกต้อง นายสมศักดิ์เทพสุทิน รองนายกรัฐมนตรี เจอผู้สื่อข่าวก่อนจะเข้าประชุมครม.ถูกถามถึงกรณีของคุณทักษิณชินวัตร อดีตนายกรัฐมนตรี รักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลตำรวจเกิน หนึ่งร้อยยี่สิบ วัน จะกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาลหรือไม่ นายสมศักดิ์ยืนยันว่าไม่กระทบ เพราะเงื่อนไขของกฎหมายและระเบียบราชทัณฑ์มีกรอบข้อปฏิบัติที่ชัดเจน หากข้าราชการทำตามระเบียบทุกอย่างก็จะเดินหน้าไปตามปกติแต่หากไม่เข้าใจในระเบียบก็จะเกิดปัญหา เช่นเดียวกันกับกรณีที่มีการปั่นกระแสข่าวว่า คุณทักษิณเป็นนักโทษเทวดา ก็เป็นเพราะหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ชี้แจง ไม่กล้าตอบ เพราะไม่รู้ระบบกฎเกณฑ์อย่างแท้จริง บางคนก็เป็นเด็กฝาก เด็กในระบบอุปถัมภ์ ทำงานโดยขาดความเข้าใจก็ทำให้มีปัญหาแบบนี้ ผู้สื่อข่าวก็ถามอีกว่า มีการโยงไปถึงนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีว่าจะได้ตามรอยพี่ชายเดินทางกลับไทยด้วย นายสมศักดิ์ย้ำว่าไม่ต้องโยงทุกอย่างก็เป็นไปตามกฎเกณฑ์ หาก คนที่ทำงานยังไม่เข้าใจในระเบียบอย่างแท้จริงก็จะเป็นปัญหาแบบนี้ ความคืบหน้า จตุพรท้าทักษิณจะเลือกอยู่บ้านหรือพักชั้น สิบสี่ แบบสิ้นยางอาย กฎหมายเอาผิดก็เอา เตือนหายนะและลามเป็นจุดจบรัฐบาลน่าสนใจเป็นอย่างยิ่ง นายจตุพรพรหมพันธ์ วิทยากรคณะหลอมรวมประชาชน เฟซบุ๊กไลฟ์ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า ทักษิณชินวัตร อ้างป่วยพักรักษาตัวที่ชั้น สิบสี่ โรงพยาบาลตำรวจ นานกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ วันแล้ว แต่ยังไม่ถูกส่งตัวกลับเข้าเรือนจำไปรักษาและคุมขังที่โรงพยาบาลราชทัณฑ์ ยิ่งทำให้ความไม่พอใจของประชาชนลุกลามขยายวงทวีกว้างขึ้น ซึ่งไม่เป็นผลดีกับรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสิน จตุพรกล่าวว่าทักษิณจะถูกคุมขังที่บ้านหรือไม่นั้น เมื่อระเบียบราชทัณฑ์เปิดให้ทำได้อยู่แล้ว แต่จะกล้าหรือไม่ เพราะ ตั้งแต่ระเบียบราชทัณฑ์ออกมาเมื่อ หก ธันวาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบหก ทักษิณสามารถออกไปอยู่บ้านได้ทุกวัน แต่คงไม่ง่ายกับการท้าทายอารมณ์ของประชาชนที่ทวีเพิ่มความสงสัยมากขึ้น ทั้งยังกล่าวว่าหลังถูกยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทักษิณลี้ภัยการเมืองอยู่ต่างประเทศกว่า สิบห้า ปี ผ่านการดีลสารพัดเพื่อต้องการกลับไทยให้ได้ เมื่อโอกาสเปิดให้นั้นจึงได้กลับมาในวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พร้อมกับรับสารภาพความผิดกับพระเจ้าแผ่นดิน จึงได้รับพระราชทานอภัยโทษลดโทษจาก แปด ปี เหลือ หนึ่ง ปี แต่อ้างป่วยเข้ารักษาตัวที่โรงพยาบาลตำรวจ จนถึงขณะนี้ จตุพรย้ำว่าหลังถูกยึดอำนาจเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า ทักษิณเป็นนักต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตย มีประชาชนหนุนหลังมาร่วมต่อสู้ด้วยมากมาย เพราะเชื่อว่าทักษิณไม่ผิด แต่ถูกการเมืองของคณะยึดอำนาจรังแก สำหรับประชาชนกลับติดคุก ชีวิตตัวเองและครอบครัวป่นปี้ ส่วนทักษิณกลับไทยได้ก็ยอมรับความผิด ซึ่งผิดวิสัยนักต่อสู้เรียกร้องประชาธิปไตย หากรักประชาธิปไตยจริงแล้ว ต้องสารภาพยอมรับคำตัดสินลงโทษ แต่ไม่ยอมรับการกระทำเป็นความผิด การรับสารภาพความผิด แล้วมาอ้างเป็นสาเหตุจากการยึดอำนาจ จึงเป็นเรื่องคนละตอน เมื่อมีคำพิพากษาแล้ว และคนที่มาต่อสู้บาดเจ็บล้มตายมากมายนั้น จะมากล่าวอ้างได้เหรอ ดังนั้น ถ้าทักษิณต้องการใช้ระเบียบราชทัณฑ์ไปคุมขังที่บ้านก็เอาเลย จะได้รู้ว่าสังคมไทยคิดอะไรกับเรื่องนี้ และจะได้รับรู้อารมณ์ประชาชนยิ่งขึ้น ความคืบหน้า วิษณุไม่รู้การเมืองพลิกผันไหม หากสวหมดอำนาจเลือกนายก เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาที่ทำเนียบรัฐบาลนายวิษณุเครืองาม อดีตรองนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์ถึงสถานการณ์การเมืองในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีอะไรพลิกผันหรือไม่ ไม่ทราบตนตอบไม่ถูก เมื่อถามถึงกรณีที่สวนั้นจะหมดวาระ ห้า ปี ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีอะไรเปลี่ยนแปลงหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าสวชุดนี้ไม่อยู่ก็มีสวใหม่มา บทบาทเขาก็เล่นอีกแบบหนึ่ง ในส่วนนี้คงไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมาก เพียงแต่ว่าอาจจะมีการเปลี่ยนเรื่องอื่นๆ เช่น เรื่องการเดินหน้าแก้รัฐธรรมนูญ ส่วนรัฐบาลจะปรับคณะรัฐมนตรีหรือไม่นั้น ตนไม่ทราบ อยู่ที่รัฐบาลและนายกถือว่าเป็นช่วงเวลาที่น่าจะมีการเปลี่ยนแปลงจริงๆ เมื่อถามย้ำว่า หากพ้นวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปแล้ว สวชุดเดิมจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการเลือกนายกรัฐมนตรีแล้วใช่หรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าไม่มีอำนาจเลือกนายก แต่เรื่องอื่นยังมีอำนาจอยู่ จนกว่าจะมีสวชุดอื่นเข้ามาคาดว่าน่าจะใช้เวลา สอง เดือน เมื่อถามถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รัฐบาลจะเสนอร่างพรบพระราชบัญญัติกู้เงิน ห้าแสนล้านบาท ผลักดันโครงการดิจิตอลวอลเล็ต หากไม่ผ่านสภานั้น นายกจะต้องรับผิดชอบด้วยการลาออกหรือไม่ นายวิษณุกล่าวว่าถ้าไม่ผ่านสภาวาระที่หนึ่ง เป็นความรับผิดชอบของรัฐบาลด้วยการยุบสภาหรือลาออก แต่ถ้าไม่ผ่านในวาระสองหรือสามหรือในชั้นสวไม่เป็นไร เพราะถ้าสภารับหลักการในวาระที่หนึ่ง ถือว่าเป็นเรื่องของรัฐบาลที่เสนอเข้าไป ถ้าไม่ผ่านก็เท่ากับ ไม่ไว้ใจรัฐบาล เรื่องนี้ไม่มีกฎหมายบังคับ แต่ธรรมเนียมปฏิบัติเป็นเช่นนั้น ขณะที่วาระสองถึงสามไม่มีธรรมเนียมด้วยซ้ำไป เมื่อถามย้ำว่าหากกฎหมายไม่ผ่านตั้งแต่วาระหนึ่ง ก่อนรับหลักการนายกไม่ออกได้หรือไม่ เพราะไม่มีกฎหมายบังคับ นายวิษณุกล่าวว่ามันเป็นธรรมเนียมประเพณี มิเช่นนั้นน่ะจะถูกตำหนิ เช่นสมัยจอมพลป.กฎหมายไม่ผ่านก็ลาออก สมัยพลเอกเปรม ติลสุรานนท์กฎหมายไม่ผ่านก็ยุบสภา ในอังกฤษและในญี่ปุ่นก็เป็นเช่นนั้น เป็นธรรมเนียมไม่ได้เขียนเป็นกฎหมายไว้ที่ไหน ความคืบหน้า ปิดประตูตายเศรษฐา เทพไทยยกสี่เหตุผล ฝันเปรี้ยง พรบกู้เงินผ่านล้านเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นายเทพไทยเสนพงศ์ อดีตสสนครศรีธรรมราช โพสต์ข้อความผ่านทางเฟซบุ๊ก เทพไทยเสนพงศ์คุยการเมืองดังนี้ พรบกู้เงินผ่านล้านเปอร์เซ็นต์ กรณีที่นายวิษณุเครืองาม อดีตรองนายกรัฐมนตรีปฏิเสธ พยากรณ์การเมืองปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประเด็นพรบกู้เงิน ถ้าไม่ผ่านมติสภาในวาระแรก นายกต้องลาออกหรือยุบสภาแม้ว่าจะไม่มีกฎหมายบังคับก็ตาม แต่เป็นธรรมเนียมปฏิบัติในสมัย พลเอกเปรมติลสุรานนท์เคยเสนอกฎหมายไม่ผ่าน ก็ประกาศยุบสภาและในประเทศอังกฤษญี่ปุ่นก็ปฏิบัติเช่นเดียวกัน ผมในฐานะที่เคยเป็นสสมาร่วม ยี่สิบ ปี สามารถพยากรณ์ได้เลยว่าถ้าหากพรบกู้เงินไม่ผ่านมติจากสภาผู้แทนราษฎร รัฐบาลมีสองทางเลือกเท่านั้นคือ ยุบสภากับลาออกซึ่งทั้งสองกรณีนี้ ไม่ได้เกิดขึ้นอย่างแน่นอนในวาระการพิจารณาพรบกู้เงินของรัฐบาลชุดนี้ ด้วยเหตุผลก็คือ หนึ่ง พรรคร่วมรัฐบาลทุกพรรคจะโหวตผ่านพรบกู้เงินฉบับนี้ อย่างพร้อมเพรียงกัน แม้ว่าส่วนลึกแล้วไม่เต็มใจสนับสนุนพรบกู้เงินฉบับนี้มากนัก เพราะ จะสวนกระแสความรู้สึกของนักวิชาการกลุ่มใหญ่ที่คัดค้านโครงการดิจิตอลวอลเล็ตของรัฐบาล แต่พรรคร่วมรัฐบาลไม่ได้แคร์กระแสคัดค้านของนักวิชาการ แต่จะแคร์กระแสกลัวไม่ได้ร่วมรัฐบาลมากกว่า สอง รัฐบาลชุดนี้เพิ่งมีอายุได้เพียงไม่กี่เดือน ความสามัคคีกลมเกลียวกันในหมู่พรรคร่วมรัฐบาลนั้น ยังคงเหนียวแน่นอยู่ ไม่มีเหตุผลอันใดที่จะสร้างความระหองระแหงระหว่างพรรคร่วมรัฐบาลด้วยกัน จึงพร้อมใจกันยกมือโหวตผ่านพรบกู้เงินอย่างแน่นอน สาม พรรคร่วมรัฐบาลทั้งหมดไม่มีพรรคการเมืองใดกล้าโหวตสวนไม่รับรองพรบกู้เงิน เพราะถ้าโหวตสวนจริงก็จะถูกปรับออกจากการเป็นพรรคร่วมรัฐบาล ซึ่งไม่มีพรรคการเมืองใด อยากจะออกไปเป็นฝ่ายค้าน เพราะมีวลีทางการเมืองที่เคยกล่าวไว้ว่าเป็นฝ่ายค้านอดอยากปากแห้ง สี่ พรรคเพื่อไทยซึ่งเป็นแกนนำจัดตั้งรัฐบาล มีไม้เด็ดไว้ขู่พรรคร่วมคือพรรคประชาธิปัตย์ที่พร้อมเสนอตัวมาเป็นพรรคอะไรเสียบแทนได้ทันที ถ้าพรรคการเมืองใดถอนตัวหรือถูกปรับออกจากรัฐบาล จึงฟันธงได้เลยว่าเหตุการณ์ที่พรบกู้เงินจะไม่ผ่านหรือรัฐบาลจะยุบสภาหรือลาออกนั้นมีโอกาสเท่ากับศูนย์ปิดประตูตายไปได้เลย เพราะมติโหวตรับรองพรบกู้เงินฉบับนี้ผ่านฉลุยล้านเปอร์เซ็นต์